เบาะหนังของเบนซ์เนี่ยมันดูยังไงนะ อย่างนี้เป็น 267A นะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังแท้สีแดงนั่นเองนะครับ รถยุโรปนะครับ โดยปกติอ่ะถ้าเปรียบเทียบตามปีแล้วก็ราคาราคาจะตกเยอะกว่ารถญี่ปุ่น อันเนี้ยชัดเจนแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นอย่าง Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ตอนออกใหม่นะครับก็ 3,340,000 บาทนะออกมาอย่างหรูเลยนะครับ ราคาก็แพงเช่นกัน วันนี้จาก3ล้าน3กว่าๆเหลือแค่ 759,000 ครับ รถคันนี้คือ Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid รุ่นย่อยตัว AMG Dynamic นะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปของเขาเลยก็จะได้หลังคาแก้วได้ Around Camera หรือว่ากล้อง 360 องศานะครับ หรือที่เราเรียกว่า 360 Camera นะครับ เครื่องเสียงก็ได้แบบตัวท็อปเป็น Burmester มา แต่ทุกวันนี้คุณคิดดูจาก3ล้าน3เหลือ 700,000 กว่าบาท หายไป2ล้าน5 2ล้าน6ถือว่าหายเยอะมากๆนะครับ แล้วก็คันนี้เดี๋ยวผมพามาดูสภาพ แต่เบื้องต้นผมบอกก่อนว่ารถคันนี้ลูกค้าเคลือบแก้วมานะครับ เพราะปกติรถสีดำเป็นรถที่เกิดรอยขนแมวง่าย เป็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็เกิดรอยแล้ว มันต่างจากเสื้อเรานะ สมมติเนี่ยนะครับ เสื้อเราอ่ะใส่เสื้อดำใช่ไหมเวลาเลอะอะไรมันจะไม่ออกอาการเห็นไหมครับ แต่ถ้าสมมุติเราใส่เสื้อขาวเป็นไงครับ เลอะซอสเลอะอะไรนิดนึงก็จะเป็นรอย แต่พอมาเป็นรถสีดำอ่ะเกิดรอยขีดข่วนรอยขนแมวอะไรอ่ะ มันจะเป็นสีขาว มันกลับกันกับเสื้อผ้าที่คนใส่นะครับมาดูสภาพกันก่อนเลยมาดูฝั่งนี้ สีสันสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Obsidian Black นะ สีดำ Obsidian Black ดูดุดันชิ้นงานเนี่ยไม่มีแตกเลยเห็นไหมครับ ดูล้ออลอยเนี่ยก็จะเป็น two-tone นะครับ จะเป็นขอบ 18 ด้านหน้าเนี่ยจะได้หน้ากว้าง 225 ส่วนด้านหลังจะเป็น 255 ปียางนะครับ จะได้ยางปี 2024 นะครับ ซื้อไปก็ยังใช้ต่อได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับที่ผมบอกนะครับ ก็คือกล้องรอบคัน ที่กระจกมองข้างจะมีกล้องอยู่ด้านใต้นะครับ แล้วก็จะมีกล้องอย่างอื่นนะกระจกมองข้างอีกฝั่งหนึ่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับดูสภาพสีฝั่งนี้ก่อนนะฮะ สวยงามเลยนะครับ เห็นไหมไม่ต้องอะไรเนี่ยเมื่อกี้ผมเอามือไปจับเนี่ยเห็นไหม มันเป็นรอยมือได้ง่ายดายมากๆเลยนะสำหรับรถสีดำเนี่ยแต่คันนี้โชคดีเขาเคลือบแก้วมานะครับ สวยงามเนี่ยมีกล้องอยู่ด้านใต้นะครับ โอเคเลยนะ ล้อไม่มีเบียดไม่มีแตกนะครับ แล้วก็นี่ด้ามจับประตูจะได้ keyless ด้วยเนาะแล้วก็ตัว AMG ที่ผมบอกไปนะครับ ก็ได้ออปชันนี้มา Panoramic Sunroof นะครับนี่หลังคาแก้วเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ดูด้านหน้าต่อดีกว่า ด้านหน้าต่อ หลาย ๆ ท่านน่าจะเห็นแล้วผมมารีวิวรุ่นนี้ไปเยอะมาก ๆ แต่อาจจะเป็นรุ่นย่อยตัวอื่น ไม่ว่าจะเป็น Exclusive มั่งละหรือว่าจะเป็น Avantgarde มั่งละ Avantgarde จะเยอะหน่อยนะ อย่างอันนี้เป็น AMG นะครับ ก็จะได้ความหล่อเหลานะครับ เซ็นเซอร์มีเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะได้นี่ครับ กล้องด้านหน้าตัวรถอยู่บริเวณนี้มา หล่อเลยแล้วก็ไฟหน้าที่แตกต่างนะครับ ตัว AMG นะครับจะได้เป็น LED Intelligent Light System นะครับ สวยงามสว่างเลยนะดูดิเห็นไหม สว่างเลยนะครับ ถ้าเป็นเอวังกาก็จะได้เป็นLED High Performance เนาะพอเป็นรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆเขาก็ไปเรียกไปเลยนะ ถ้าเป็นตัวเขาก็ใช้ Multi Beam LED อะไรอย่างนี้เนาะทีนี้มาดูห้องเครื่องครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าก็พละกำลัง 279 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ 7G Tronic Plus นะครับ วิ่งด้วยไฟฟ้าได้ 30 กิโลด้วยความเร็ว 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห ถ้าคุณสังเกตนะ หลาย ๆ ท่านอาจจะดูผมรีวิว E350 ไปแล้ว คันนี้แรงบิดเยอะกว่านะครับ แล้วก็รถมันเล็กกว่าเนาะ แต่เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก็คือ คันนี้โช้คเป็น Airmatic หรือว่าโช้คถุงลม ในสมัยก่อนน่ะ ต้องบอกก่อนว่าคนใช้เบนซ์เนี่ยโอ้รู้กันโช้คถุงลมพังนี่เสียหลักแสนนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ไม่ถึงหมื่นแล้วกันนะครับ ค่าซ่อมนะถูกแล้วนะ สามารถซ่อมได้แล้วช่างไทยเก่งมากๆนะครับ ถัดมาดูกันต่อขอดูสภาพภายในเลยแล้วกันนะครับ ลำโพง Burmester นะครับนี่เบาะปรับไฟฟ้าปรับทุกจุดมี memory นะครับ ปุ่มไม่มีลอกเลยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง Nappa นะครับ นี่ multifunction แล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังแท้สีแดงนะครับ โอเคนะครับ ไปดูด้านหลังกันต่อ เปิดออกมาเลย ข้างในนะครับ สวยๆเลยนะครับ เบาะหนังแท้สีแดงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง คือตัวเลขเบาะมันเป็นรหัสโค้ด 267A เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่ามันดูยังไงโค้ดเบาะหนังของเบนซ์เนี่ยมันดูยังไงนะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังด้วยนะครับ ดูสภาพก่อน นะครับ สวยๆเลยนะ สวยเลยนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมให้ดู ฝั่งผู้โดยสารก็เบาะปรับไฟฟ้าและลำโพง Burmester เช่นกัน เปิดออกมาต่อนะครับ สวยเลยนี่เห็นลำโพงว่ามีลำโพง tweeter ด้วยนะ แยกมานะ เอาไว้รับย่านความถี่สูงนะครับ เบาะสวยๆเลยโอเค มาไปด้านหลังเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง คือคันนี้โค้ดภายในอาจจะเป็น2 6 6เอาไป มาเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโค้ดเบาะนะครับ ที่ผมบอกว่า 267A คืออะไรนะครับ คืออย่างนี้ Mercedes-Benz จะมีโค้ดเยอะเลย 201A ก็จะเป็น เบาะหนังแท้สีดำใช่ไหมครับ ทีนี้ 267A เนี่ยก็เป็นเบาะหนังแท้เหมือนกัน แต่จะเป็นสีแดง มันจะมีอะไรอีกใช่ป่ะ มันจะมี 204 204A ก็คือเป็นเบาะหนังอาร์ติโก้หนังสังเคราะห์นะครับ ถ้าเป็น 801 นะครับ ก็จะเป็นหนัง Nappa อย่างนี้เป็น 267A นะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังแท้สีแดงนั่นเองนะครับ โอเค มาดูทางด้านท้ายต่อ ไฟท้ายสวยงามช่องชาร์จไฟอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใต้ฝาพับนะครับ นี่ C350e นะครับ ตรงนี้บ่งบอกว่า รถเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีก็จริงแต่พละกำลังเนี่ยคือเท่ากับรถที่มีเครื่องยนต์ 3,500 ซีซีหรือว่าเป็น V6 ของ Mercedes-Benz นั่นเองนะ ฝาท้ายสามารถเตะเปิดได้ เดี๋ยวผมเตะให้ดูร้อนนึงนี่ ดูนะครับ hand free เรียบร้อย เปิดแล้วนะครับ สภาพภายในนะครับ นี่พรมนะครับ แล้วก็คันนี้มีที่ชาร์จให้มาเสร็จสรรพเลย มีครบเลยนะที่ชาร์จนะครับ แล้วก็มีปุ่มปิดฝาท้าย แต่ว่าไม่จำเป็นสมมุติถือของอยู่ มือไม่ว่าง ก็เตะเข้าไปได้เลยนะครับ สะดวกมากนะคันนี้ มา ผมไม่นั่งเบาะหลังนะสำหรับ C Class เพราะว่าพูดกันตามตรงนะครับ ผมว่าตัวผมไม่เหมาะกับการนั่งหลัง C Class แต่ให้ดูสภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วกันตากล้องเปิดดูสภาพ อย่างที่ผมแจ้งไปรหัสโค้ดเบาะเป็น 267A คือเป็นเบาะหนังแท้สีแดงจากทาง Mercedes นะครับ โอเค ขึ้นด้านหน้าต่อ ครับ หาให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเลื่อนเบาะไฟฟ้านะ ปรับได้ทุกจุดเลยนะครับ เทสให้ดูก่อน สภาพเบาะสวยงามนะ แล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นเบาะหนังแท้ มันจะไม่มีปัญหาเหมือนตัวใหม่ๆที่แบบ ถ้าเป็นเบาะหนังอาติโก้นะ ลอกบ้างอะไรบ้าง อย่างตัวนี้เบาะหนังแท้มันก็จะ ทนทานอ่ะใช้แบบ ใช้ได้นานนะครับ ทนทานไม่ฉีกไม่ขาดไม่อะไรเอ้ยใช้คำว่าไม่ฉีกไม่ขาดไม่ได้ ใช้คำว่ามันจะไม่มีแบบ ย่นไม่มีอะไร คือเบาะหนังแท้ ถ้าจะขาดมันขาดเลยนะครับนี่คือเบาะหนังแท้นะถ้าจะขาดมันขาดเลยนะมันไม่แบบ เหมือนคนพูดไม่เก่งอ่ะ คือเก็บทุกความอดทนไว้ถ้าจะขาดปุ๊บเขาขาดเลยนี่คือหนังแท้นะครับถัดมานะครับนี่ การนั่งก็พื้นที่ก็เหลือประมาณนี้สำหรับการเป็น C Class ถือว่ากว้างอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปิดผ้าใบก่อน พอเปิดผ้าใบเสร็จขออนุญาตเปิดหลังคาเลยนะครับ นี่แสงเปลี่ยนไหมตากล้อง เราถ่ายแบบนี้ดีกว่าเนาะให้คุณผู้ชมเห็น detail ชัดๆนะโอเคคันนี้ก็เมื่อกี้พาไปดูแล้วคอนโซลอะไรต่างๆสวยเลยนะครับเริ่มจากด้านบนก็มีไฟส่องสว่างให้มานะครับปุ่มเปิดซันรูฟนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับหน้าจอ pop-up นะครับนี่หน้าจอ pop-up ไม่ใช่แค่นั้นนะซึ่งมันสามารถควบคุมได้ด้วยนี่ครับ touchpad แล้วก็ jog wheel ที่อยู่บริเวณนี้นะครับในหน้าจอนะครับก็จะมี Navigator ให้มานะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันแสดงผลขึ้นจอเลยนะครับถัดมาช่องแอร์แล้วก็นี่ระบบแอร์ของเขานะมีระบบออโต้ให้มาด้วยนะครับแล้วก็ปุ่มอากาศหมุนเวียนภายในรถของรถเบนซ์เนี่ยทำความเข้าใจไว้เลยนะว่ามันจะปลดออกทุกๆ30 นาทีเพื่อป้องกันไม่ให้ออกซิเจนภายในรถเนี่ยน้อยเกินไปนะครับและไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า Mercedes-Benz นะครับรุ่นหลังๆเนี่ยเขาให้ฟิลเตอร์มา2ชั้นแล้วนะกลิ่นควันกลิ่นอะไรเนี่ยไม่เข้ารถนะครับถัดมาก็มีคีย์ลัดนะครับ Navi Radio Media มีนาฬิกาดูพรีเมียมมาก โทรศัพท์แล้วก็การตั้งค่าตัวรถนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ในนี้ก็จะมี power outlet แล้วก็ที่วางแก้ว นี่นะครับ touchpad jog wheel นี่ปุ่มยกรถนะครับ สามารถยกขึ้นมาได้ประมาณ3เซนติเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ปุ่มปรับโหมดขับขี่นะครับ ดูนะครับ นี่ผมปรับให้ดูนะครับ Sport Sport Plus Individual Individual ก็คือคุณแบบปรับเองนะว่าคุณอยากจะขับขี่แบบไหนนะครับ แต่จริงๆ ใช้ทุกวันใช้เป็น Eco ก็ได้นะนี่ผมใช้เป็น Eco แล้วกันพวงมาลัย AMG ก็จะได้เป็นพวงมาลัยท้ายตัดมานะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันของหลวงพ่ออะไรนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะตัดออกให้นะครับ หลังพวงมาลัยมี paddle shift นะครับ กระจกก็เป็น one touch อยู่แล้วนะครับ เครื่องเสียงผมแจ้งไปแล้วว่าเป็น Burmester นะครับมาดูอย่างอื่นต่อ กระจกแต่งหน้าก็มีแสงมานะครับ สวยงามนะ โอเคนะ คันนี้ก็สภาพโอเคเลยนะครับ ไปหน้ารถกันนะครับ AMG หล่อเหลาออปชั่นเยอะยางใหม่เคลือบแก้วแล้วที่สำคัญคือราคาหายไปเยอะมากๆนะครับ ย้ำอีกทีรถคันนี้คือ Mercedes-Benz C350e ตัว AMG Dynamic รถปี 2018 นะครับ จาก 3,340,000 บาท วันนี้เหลือแค่ 759,000 เท่านั้น ถ้าสนใจทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกผมยังมี C350 ให้เลือกอีกมากมายหลายคันเผื่อชอบสีอื่นๆด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ วิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ